จ้าสวัสดีนะคะ ทุกคนจ้ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกีนะจ๊ะวันนี้มารายงานสถานการณ์เนาะมาเป็นนักข่าวนะทุกคนจ๋าหลายคนทักข้อความหนิงมาว่า เกิดอะไรขึ้นกับประเทศตุรกีนะตอนนี้ทุกพี่ๆภาษาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นภาษามาจ้าอันนี้วันนี้หนูก็อยากจะมาบอกนะทุกคนจ๋าประเทศตุรกีสถานการณ์ตอนนี้ก็คือไม่ยังก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะยังไม่รุนแรงเท่าไหร่แต่ควรหลีกเลี่ยงอ่าเมืองอิสตันบูลนะคะทุกคนจ๋าโดยเฉพาะทักซิมอ่าแล้วก็เมืองอะไรอะทักซิมซิลีอ่าแล้วก็เฟตินหรืออะไรนี่แหละเนาะทุกคนจ๋าหนูจำชื่อไม่ได้อ่า ก็ยังคงไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะทุกคนจ๋าก็คืออยู่ในละแวกแต่วันนี้รู้สึกว่าเมืองหนูเองก็มีการชุมนุมเนาะมีการชุมนุมแล้วก็มีการประท้วงเกิดขึ้นในตัวจังหวัดก็ไม่เชิงว่าประท้วงหรอกทุกคนจ๋าก็คือเกิดอ่าเหมือนเขาก่อ ก่อม็อบประท้วงอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าก็ไม่ได้ยังไม่รุนแรงสักเท่าไหร่เนาะทุกคนเอ่อก็ยังคงมาได้นะทุกคนจ๋าเอ่อแต่ควรหลีกเลี่ยงอิสตันบูลนะทุกคนสามเมืองเนาะเออมีชิลีทักซิมแล้วก็เฟ เฟอร์ตินเฟตินอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนจ๋าอ่า แล้วต่อไปพี่เคยบอกว่าใช่ค่ะตอนนี้อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยเอ่อปิดหมดเขากำลังประท้วงใช่จ้าเออไม่ต้องวนนะเพราะหนูหนูก็เป็นคนตุรกี <laughs> หนูก็เป็นคนตุรกีจ้าเออหนูก็พอรู้เขารับรู้ข่าวสารเนาะพี่จ๋าอ่ายังไงแล้วนะคะอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะคะทุกๆคนจ๋าตตอนนี้คือเขาปิด YouTube Instagram อะไรต่างๆนานาเนาะเขาไม่อยากให้แหล่งข่าวหรืออะไรต่างๆนานาหลุด หลุดออกไปนะคะทุกคนจ๋าเขาก็เลยยังคงอ่าปิดอยู่ แต่หนิงเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะปิดกี่วันหรืออะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะคะทุกคนจ๋าจะสองวันสามวันหรืออีกอ่าเป็นอาทิตย์เราก็ไม่รู้ได้นะทุกคนจ๋าแต่ว่าเหตุการณ์ณตอนนี้ก็คือยังคงทรงตัวแต่ก็ยังมีการประท้วงอยู่ยังไม่ถึงขั้นแบบรุนแรงสุดๆแต่คาดว่าจะ ยาวนานแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรยืดเยื้อทุกคนอาจจะเป็นในประเภทแบบนั้นนะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะอ่าสาวไทยเราที่ สาวไทยเราที่ติดต่อผู้ชายไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลนะคะทุกคนจ๋าถ้าเกิดเขาติดต่อได้เขาจะติดต่อหาคุณแน่นอนหรือถ้าเกิดว่ามันแวบๆวัมๆก็ให้ให้ติดต่ออ่าให้โหลดแอป วี พี เอ็น เนาะเขาเรียกแอป วี พี เอ็น โหลดมาแล้วก็ให้ใช้ได้นะทุกคนจ๋าเอ่อจะคุยได้อะไรได้แต่ไม่รู้ว่าจะดูอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ได้ไหมแต่โหลดแอปตัวนี้มาเนาะเผื่อในกรณีฉุกเฉินรอบหน้าไอตัวแอปตัวนี้มันจะสามารถทำให้เราอ่าคุยกันได้อะไรได้เพราะผู้หญิงไทยบางคนอ่ะคิดว่าผู้ชายหายหายหน้าหายตาไปไหนหายหัวไปไหนทำไมถึงไม่ติดต่อมาอะไรมาอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะตอนนี้ก็คือเขามีการประท้วงกันอะไรกันอ่าสาวๆไทยจ๋าเราไม่ต้องไปกังวลระแวงกับผู้ชายนะอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็คือทางสถานทูตเองก็ได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ ทุกคนหนูจะให้ดูทางสถานทูตเองได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วนะว่าในระยะนี้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนไทยที่อาศัยอยู่หรือท่องเที่ยวในนครอิสตันบูลนะคะทุกคน สถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาเนี่ยขอให้คนไทยระมัดระวังในการดำเนินชีวิตหรือเดินทางมาท่องเที่ยวที่นครอิสตันบูลโดยเฉพาะบริเวณย่านทักซิม ฟาตินและซิดลีนะคะทุกคนขอให้หลีกเลี่ยงสถานที่รวมตัวหรือชุมนุมกันขนาดใหญ่โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุดและวางแผนการเดินทางให้ดีเนื่องจากระบบการขนส่งสาธารณะในบางสายและบางพื้นที่ระงับการให้บริการชั่วคราว ทั้งนี้ในกรณีฉุกเฉินคนไทยสามารถติดต่อหมายเลขฉุกเฉินของสถานสถาน เอกอัครราชทูตได้ตลอดเวลานะจ๊ะเขาจะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะทุกคนจ๋า ถ้าเกิดว่าใครที่มาท่องเที่ยวนะแล้วเกิดกรณีฉุกเฉินให้โทรไปเบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะหนูขึ้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนจ๋าอ่าเบอร์นี้เลยเบอร์สถานทูตนะทุกคนจ๋าอ่าก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆก็คือสถานการณ์ตอนนี้ก็คือแบบมันก็ยังทรงตัวเนาะแต่ที่เมืองหนูก็เริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้นแล้วทุกคนจ๋าเออเมืองหนูเนี่ยเนาะเออนั่นแหละหนูก็เลยจะมาบอกให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเนาะเพราะบางทีน่ะเออคนที่ไม่รู้เขาก็มาเที่ยวอะไรแบบเนี้ยคือบางคนน่ะอาจจะไม่วางแผนไปนอกพื้นที่หรืออะไรแบบแบบนี้บางคนก็อาจจะมาทักซิมเพราะว่ามันเป็นย่านท่องเที่ยวใช่ไหมบางคนเขาอาจไม่รู้อะไรแบบเนี้ยหนูอยากเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งนะให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะทุกคนจ๋าอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหนูก็จะมาเตือนแค่เรื่องนี้นะทุกคนจ๋าอ่าประเทศตุรกีก็คือยังใช้ ไวไฟ ไม่ได้เนาะอ่ามันเป็นแค่ในเขตอิสตันบูลน่าจะประมาณนั้นแต่เมืองหนูยังคงใช้ได้ปกติอ่าเขาจะปิดแค่เขตอิสตันบูลนะทุกคนจ๋าแต่ตอนนี้ก็คือเขาก็มีการประท้วงหรือชุมนุมกันอ่าอยู่ในระยะแบบปกตินะทุกคนยังไม่แบบรุนแรงสักเท่าไหร่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะสาวไทยหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังท่องเที่ยวอยู่อิสตันบูลหรืออะไรแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวเนาะเดี๋ยวหนูจะขึ้นเบอร์ของสถานทูตไว้ใต้ล่างนี้นะทุกคนจ๋ายังไงแล้วขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณจ้าเอ่อฝากแชร์ด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครที่ยังไม่รู้อ่าจะได้อ่า รับรู้ด้วยเนาะเออหนูฝากแชร์ด้วยนะคะพี่ๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า